รายงานผลการปฏิบัติงาน และผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลงของผู้บริหารสถานศึกษา นางภรัณยูจันหอม โรงเรียนบ้านเชือกน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขตหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านเชือกน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขตหนึ่ง จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีเนื้อที่ หก ไร่ หกสิบสอง ตารางวา โรงเรียนบ้านเชือกน้อยได้รับคัดเลือกจากเขตการศึกษา สิบ และกระทรวงศึกษาธิการให้ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดเล็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้า คนนักเรียน สี่สิบเอ็ด คน การปฏิบัติงานในหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชือกน้อยในระยะเวลา หก เดือน ส่งผลให้เกิดสัมฤทธิผลในการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มี ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ เพื่อการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จนทำให้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเชือกน้อย ได้ผ่านการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขตหนึ่ง เป็นหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความถูกต้อง สมบูรณ์สามารถเป็นแบบอย่างได้ หนึ่งจุดสาม มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning นำผลการจัดการเรียนรู้ไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สนับสนุนให้ครูจัดทำจัดหานำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และการสร้างแบบวัดผลประเมินผลด้วยโปรแกรม Google Form หนึ่งจุดห้า ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา มีการเยี่ยมชั้นเรียนและนิเทศออนไลน์ เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู หนึ่งจุดหก ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรม โรงเรียนสามต้อง การอ่านต้องได้ การเขียนต้องดี ผลสัมฤทธิ์ต้องสูงขึ้น สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง โรงเรียนแบ่งโครงสร้างบริหารจัดการงานเป็นสี่ฝ่ายโดยแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน กำหนดขอบเขตและภาระงานที่รับผิดชอบ ครูและบุคลากรทุกคนมีการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน และมีการรายงานผลการดำเนินการตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีเมื่อสิ้นปีการศึกษา สองจุดสอง ส่งเสริมพัฒนากิจกรรมนักเรียนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สองจุดสาม ส่งเสริมกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกขั้นตอน ให้มีความเหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการบริหารงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ สามจุดสอง มีการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้ทั้งรูปแบบการสอนออนไลน์ และออนแฮนด์ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนให้ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ระดับเครือข่ายคุณภาพการศึกษา และองค์กรอื่นๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ หรือพัฒนางานวิชาการ สี่จุดสอง โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรทางการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการหรืองานอื่นๆ แก่ชุมชนอย่างเต็มศักยภาพเต็มที่และเต็มความสามารถ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยมีผลการพัฒนาตนเองในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา เจ็ด หลักสูตรคิดเป็น สี่สิบสอง ชั่วโมง ห้าจุดสอง ได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา เข้าประชุมสัมมนาวิชาการ ในประเด็นพลิกโฉมสมรรถนะผู้บริหารสถานศึกษาไทยสู่ความท้าทายตามวิถีปกติใหม่ ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา หนึ่ง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยอาศัยความร่วมมือในการปฏิบัติงานจากทุกภาคส่วน ในการจัดการศึกษานำโครงการที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการ มาใช้ในการดำเนินงาน จัดประชุมเพื่อวางแผน และใช้หลักวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อควบคุมคุณภาพงานให้มีการพัฒนาต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความสามัคคีร่วมมือในการทำงาน และนักเรียนบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ ปรึกษาหารือและสะท้อนปัญหาที่เกิดกับผู้เรียน ศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบันสำรวจความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และวางแผนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ดำเนินงานผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และใช้หลักวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อควบคุมคุณภาพงานให้มีการพัฒนาต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความสามัคคีร่วมมือในการทำงาน และนักเรียนบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ สอง ผลสำเร็จจากการดำเนินงาน ผลสำเร็จเชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละแปดสิบของผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญา ที่เหมาะสมตามวัย เพื่อเตรียมความรู้พื้นฐานสำหรับเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง ร้อยละแปดสิบของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ และมีความรู้พื้นฐานทางภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆสามารถบูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้ ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการ และคุณภาพการศึกษาด้านวิชาการของสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ผลงานจากการดำเนินงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันโครงการ แปด ซี เอส ฐานคนดีฐานสมรรถนะ วิถีนวัตกรรม และวัฒนธรรม คุณภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเครือข่ายคุณภาพการศึกษา จำนวน สี่ กิจกรรม และรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน หนึ่ง กิจกรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนทุกคน ได้รับเกียรติบัตรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ คุรุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนส่งผลงานเข้ารับการประเมิน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับดาวดวงที่สาม และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติงานในหน้าที่ในการพัฒนาการศึกษาและสถานศึกษาให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน จัดให้มีสภาพแวดล้อมและบริบทที่ดีในโรงเรียนเพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และอำนวยความสะดวกในการทำงานของครูและบุคลากรในสถานศึกษา ให้ความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาทุกๆด้าน ปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีหลักการในการครองตน ครองคนครองงานดังนี้ ยึดมั่นในสถาบันหลัก ซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิดกล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสามุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีวินัยและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม